ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Morning Fit with Zara ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาลดหน้าท้องด้วยท่ายืนกันค่ะ หลายคนอยากจะลดแล้วใช่ไหมว่าแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ เริ่มต้นมาท่าเดิมของเราจำได้ไหมคะ Warm up เพิ่ม heart rate กันก่อน มือเท้าเอว เพิ่ม heart rate ของเราขึ้นมา ใครก็ทำได้กับรายการ Morning Fit with Zara ค่ะ เยี่ยมมาก ย่ำ ย่ำกับที่ก่อน ไป แข็งแรง Warm up มือมา Warm up เพิ่ม heart rate ยามเช้าของเราก่อน สดชื่น Walk เดินย่ำเท้ากับที่เลย อยู่ที่บ้านนะคะลุกขึ้นมา Heart rate เริ่ม เริ่มขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราเตรียม มือแตะใบหู ยกเข่าขึ้น โน้มลำตัวมาด้านหน้า ปิดข้อศอกไปที่หัวเข่า ไปช้าๆ โน้มลำตัวลงนะคะ พับลำตัวลง ได้ในส่วนของหน้าท้องของเราไม่ต้องเร่งจังหวะไปช้าๆ เยี่ยมมาก ปิดข้อศอกมาที่หัวเข่า ยกสูงไม่ได้ไม่เป็นไร กางแขน เตะขึ้น ยก ถ้าเราเตะไม่ไหวแบบนี้ได้ค่ะ easy นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้น หน้าท้องของเราจะทำงานเพิ่มมากขึ้น ใครไหวยกขาตรงเลย แตะไปด้านหน้า ยกขึ้นค่ะ ซ้ายขวานับหนึ่งเราทำสิบครั้งค่ะ พื้นฐาน ปิดมาด้านหน้าโน้มตัวลงมาด้วยค่ะ หน้าท้องลดท่าท้องนะคะมา ท่ายืน ขออีกห้าครั้งค่ะ ไป เยี่ยม สอง และหนึ่งกางแขนนะเซตที่สอง ยกขึ้นค่ะ ยก ใครที่ยกขาขึ้นสูงไม่ไหวยกเข่าแตะแบบนี้ค่ะ
D J Jonel Tagaino Remix.
อ่าโอเคค่ะ ต่อไปค่ะมือแตะที่ใบหูนะคะ เราจะโน้มตัวลงมาค่ะ ด้านหน้า ดึงลำตัวขึ้น โน้มลงมาด้านหน้า เขม่วหน้าท้องไว้ ดึงลำตัวขึ้น โน้ม เกร็งหน้าท้องมือแตะหลังใบหู ขึ้นมาขออีกห้าครั้งค่ะ ห้าใครก็ทำได้ ง่ายๆแบบนี้เลย และ หนึ่งคราวนี้ข้อศอกแตะเข่า สลับ แตะสลับบิดลำตัวด้วยได้ในส่วนของเอวและหน้าท้อง บิด เยี่ยมมาก ต่อเนื่องเลย ลดหน้าท้องด้วยท่ายืนยกเข่าขึ้นมาสูงสูง ถ้าเรายกเข่าสูงนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการลดไขมันในส่วนหน้าท้องค่ะ ด้านหน้าค่ะ พร้อม ต่อเนื่อง เยี่ยมมาก เซตที่สามค่ะ ไป กางแขนเซตที่สามเตะขึ้น ใครยกขา ขาตรงไม่ไหวนะ ของอ easy ใครก็ทำได้ยกเข่าขึ้นเยี่ยมมาก สุดยอดไปเลย บิดลำตัวคราวนี้มือแตะใบหู พร้อม บิด ไป เยี่ยม เยี่ยมมาก ยกเข่าขึ้นลอยเลย ใครกระโดดไม่ไหวแตะ แตะ แตะ มือเท้าเอว ไป ขึ้นมาฮึบ
Jonas Sagayno Remix.
หายใจเข้าลึกๆเยี่ยม สุดยอด ขึ้นมา โน้มลง หลังตรงๆขาตรงๆบริหารในส่วนของหลังของเราด้วย สาม สอง และ หนึ่ง กลับมา คราวนี้เพิ่มจังหวะนิดหนึ่งเยี่ยมไป ใส่จังหวะเข้าไป ใครที่ไหว ขึ้นมา อึ๊บหน้าท้องหน้าท้องหน้าท้อง เยี่ยมมาก เราจะค่อยๆเบาลง เบาลงแล้วนะคะ ค่อยๆคลำดาวลงช้าๆ มือเท้าเอวไว้ จากนั้นเตรียมเดินนิดหนึ่ง เยี่ยมมาก สุดยอด ค่อยๆคลำดาว หายใจเข้าออกลึกๆค่ะ ไป โอเค เดี๋ยวเรามายืดกันเบาๆหายใจเข้า หายใจออกค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกค่ะ ขออีกสักสองครั้ง หายใจเข้าค่ะ สูดลมหายใจเข้าแล้วค่อยๆคลายลมหายใจออก จากนั้นขาทั้งสองตึงค่ะวางมือลงมาด้านหน้า ใครไม่ไหวนะคะขยับแบบนี้ขอสิบครั้งค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆค่ะ โอเค เยี่ยมมากสำหรับวันนี้สุดยอดไปเลยค่ะหน้าท้องลดแน่นอนค่ะ หลังจากออกกำลังกายวันนี้นะคะหน้าท้องยุบลงหรือยังคะถ้ายังนะคะให้เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะลดของมันลดของหวานนะคะจะทำให้หน้าท้องของเราแบนราบได้มากขึ้นค่ะและดื่มโปรตีนนะคะครูซาร่าเลือกโปรตีนเสริมแองเจไลท์ค่ะสำหรับโปรตีนพืชตัวนี้มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะรสชาติอร่อยค่ะแล้วพบกันนะคะในรายการ Morning Fit with Zara ค่ะ